สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูเครื่องพันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพันแกนนะครับ ซึ่ง เชื่อมขึ้นมาเองนะครับ พอดีไม่ใช่เป็นช่างเชื่อมนะครับ ก็เลย ได้ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็จะ ใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มาหมุนเฟืองทดนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองทดนะครับ รอบเยอะแต่ว่ามาหมุนรอบใหญ่ไม่เยอะนะครับ แกนตัวนี้นะครับ เป็นแกนขนาด 114 นะครับ หน้ากว้าง 114 นะครับ ขนาดความหนานะครับ ความหนาอยู่ 0.35 มิลนะครับ 0.35 โดยใช้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 19 หรือ 20 เซนนะครับ กว่าจะเป็นหม้อแปลงนะครับ กว่าจะเป็นหม้อแปลง เดี๋ยวพามาดูกันนะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการอบแกนนะครับ โดยใช้ตู้อบเซรามิกนะครับ ผมตั้งอุณหภูมิไว้ก่อนที่ประมาณ340องศานะครับ แล้วก็พอถึง340องศาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้มันไต่ขึ้นไป750องศานะครับ พอมันถึง750องศาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยเอาออกมานะครับ แกนที่อบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะออกประมาณนี้นะครับ